ค่ะเซลโมค่ะ
สวัสดีครับ เซลโอครับ
ค่ะวันนี้โมพามาดูหน้างานนะคะการเทคอนกรีตปิดบนผิวโฟมนะคะตอนนี้นะคะรถกำลังเทคอนกรีตเพื่อจะปิดผิวบนผิวโฟมนะคะ
ครับผม ใช่ครับ ครับ
ตอนนี้เทคอนกรีตที่เท่าไหร่คะพี่โอ
ตอนนี้นะครับเราต้องใช้ปูนปรับระดับพื้นอยู่ที่15 เซนนะครับผม
ค่ะ
ด้านล่างนี้คนงานกำลังช่วยกันเกลี่ยปูนนะครับเดี๋ยวเราจะพาผู้ชมทุกท่านไปดูกันเลยครับ
ได้ค่ะ
ครับผมตามมาเลยครับ
ค่ะ นี่นะคะตอนนี้นะคะก็เทปูนลงบนผิวโฟมเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้นะคะคนงานกำลังนำตัวเกลี่ยโฟมนะคะกำลังเกลี่ยโฟมนะคะไม้เกลี่ยโฟมนะคะค่ะตอนนี้นะคะก็เราก็ใช้เกียงนะคะในการปาดผิวไปเรื่อยๆด้วยนะคะเพื่อให้ผิวเรียบนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศได้เลยนะคะ